สวัสดีค่ะ มีข่าวเรื่องแผ่นดินไหวมาอัปเดต เปิดภาพเอ็กซเรย์พบกลุ่มผู้สูญหายกว่า เจ็ดสิบ รายใต้ซากตึก สตง ด้านบินบรรลือฤทธิ์ยันปฏิบัติการไม่ล่าช้าแต่ภารกิจมีอุปสรรคมาก วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายบินบรรลือฤทธิ์พร้อมทีมอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิร่วมกันอยู่ เดินทางลงพื้นที่มายังบริเวณจุดเกิดเหตุอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเปิดเผยว่า เมื่อคืนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ได้ใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงในการประชุมวางแผนการทำงาน และเข้าให้ความช่วยเหลือผู้ที่ติดค้างภายในอาคารเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีการใช้เครื่องมือหนัก ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าไปยังจุดที่สันนิษฐานว่าอาจจะพบผู้ติดค้างอยู่ เปิดภาพเอ็กซเรย์พบกลุ่มผู้สูญหายกว่า เจ็ดสิบ รายใต้ซากตึกสตงด้านบินบรรลือฤทธิ์ยืนยันปฏิบัติการไม่ล่าช้าแต่ภารกิจมีอุปสรรคมาก โดยหากในช่วงเช้าที่ผ่านมาไม่สามารถที่จะดำเนินการนำซากปรักหักพังยกขึ้นมาได้ก็ยังคงจะต้องกลับมาใช้เครื่องมือหนักดำเนินการต่อ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าไปตรงจุดที่เครื่องสแกนตรวจพบสัญญาณชีพและไม่พบผู้เสียชีวิต ที่กระจายอยู่บริเวณรอบข้างแล้วคาดว่าน่าจะมีผู้ติดค้าง รวมกระจุกตัวอยู่บริเวณตรงส่วนกลางของตึกระหว่างชั้นที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด เพราะเป็นพื้นที่ที่มีการทำงานกัน ซึ่งจากการสแกนพื้นที่พบว่ามีประมาณ เจ็ดสิบ คนวันนี้จึงมีการวางแผนเตรียมที่ จะนำผู้ติดค้างออกจากจุดดังกล่าวให้แล้วเสร็จ ซึ่งสิ่งที่เป็นอุปสรรคในการทำงานคือด้วยสภาพโครงสร้างของตึกที่มีความสูงถึง สามสิบ ชั้นประกอบกับการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จจึงทำให้ไม่มีแบบแปลนอาคาร อีกทั้งพื้นปูนและผนังของอาคารยังมีความหนากว่า หนึ่ง เมตรทำให้การเจาะเข้าไปเป็นไปด้วยความยากลำบาก โดยเจ้าหน้าที่ทุกคนได้มีการเร่งมือให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่แต่การใช้เครื่องมือบางอย่างไม่สามารถดำเนินการได้ และเจ้าหน้าที่ยังคงต้องรอการใช้เครื่องมือหนักเพียงอย่างเดียว สำหรับขั้นตอนการดำเนินการเจ้าหน้าที่จะต้องใช้วิธีการค่อยๆยกซากชิ้นส่วนจากด้านบนของยอดอาคารที่พังถล่มลงมา ไล่มาด้านล่างหากเจอร่างผู้เสียชีวิตก็จะให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการนำออกมาก่อนนำข้อมูลเบื้องต้น เช่นลักษณะรูปร่างและเสื้อผ้าที่สวมใส่ไปยืนยันรายชื่อกับบริษัทและญาติ ก่อนส่งให้นิติเวชตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์โดยสิ่งเร่งด่วนที่เจ้าหน้าที่ต้องทำคือการนำเศษเหล็กและปูนออกให้ได้โดยเร็วๆที่สุด จนกว่าจะเจอบริเวณโถงที่พบตามภาพยืนยันการปฏิบัติงานไม่ได้ล่าช้าและเหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่หนักที่สุด ส่วนการทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ต่างประเทศขณะนี้พบว่าสามารถทำงานด้วยกันได้เป็นอย่างดี ซึ่งเจ้าที่กู้ภัยร่วมกันอยู่ก็เคยไปฝึกร่วมกับเจ้าหน้าที่ต่างชาติมาหลายประเทศ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเครื่องมือของต่างประเทศมีความทันสมัยมากกว่าของประเทศไทย โดยการทำงานของเจ้าหน้าที่ยังคงให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัยมากที่สุด ถ้าเรื่องนี้มีความคืบหน้าจะรีบมาอัปเดตนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ